สวัสดีครับสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่นะครับ กอนี้เป็นไผ่ผาก ซึ่ง อยู่ที่สวนปาล์มนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ไผ่ผากกอนี้นะครับออกดอก ก็เลยมาดูเบี้ยเขานะครับ คือ เมล็ดที่มันหล่นนะครับ หล่นแล้วก็งอกใต้กอแม่เนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรเลย ผมกะว่าจะปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้ให้เขางอก ให้มัน โตตามธรรมชาตินะครับ ว่า จะมีต้นที่เป็นใบด่างหรือลำลำด่างบ้างหรือไม่นะครับ ก็ ค่อยรอชมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนกอนี้ลำเขาจะลายนะครับ ลำจะลาย